แม้ Obi-Wan Kenobi จะเป็นมินิซีรีส์ที่เนื้อเรื่องจบในตัว แต่ก็ยังมีคำถามและปริศนาที่ซีรีส์นี้ทิ้งไว้อยู่พอตัวเลยครับ ผมขอหยิบเอา แปด คำถามที่ผมว่าน่าสนใจและพบคนถามบ่อยมาพูดคุยกันในคลิปนี้ ซึ่งแบ่งเป็น สี่ คำถามที่ผมมีคำตอบให้ และอีก สี่ คำถามที่ยังทิ้งเป็นปริศนา และคงต้องรอเรื่องราวต่อๆไปมาเฉลยครับ นี่คือ Hyperspace Tales เราเริ่มจาก สี่ คำถามที่มีคำตอบให้ก่อนเลยแล้วกันครับ สำหรับคำถามแรก ทำไมวิญญาณไควกอนถึงมีรูปร่างขึ้นมาได้ ในฉากสุดท้ายของซีรีส์นี้ ไควกอนสามารถปรากฏตัวเป็นร่างวิญญาณเพื่อพูดคุยกับโอบิวันได้ ซึ่งขัดกับในซีรีส์ Clone Wars ที่เขาสามารถสื่อสารกับโยดาได้เพียงผ่านเสียงเท่านั้น เพราะไควกอนนั้นถูกฆ่าโดยดาร์ธมอลก่อนที่เขาจะสำเร็จวิชาการเป็นวิญญาณฟอร์สครับ แท้จริงแล้วสิ่งนี้มีคำอธิบายง่ายๆอยู่ครับคือไควกอนนั้นแม้ในความตายก็ยังฝึกฝนความสามารถในการเป็นวิญญาณฟอร์สจนในที่สุดก็สามารถปรากฏร่างให้โอบิวันได้เห็นได้ครับ และแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าหลังซีรีส์นี้ทั้งสองจะคุยกันบ่อยขนาดไหน แต่เรารู้ว่าครั้งสุดท้ายที่โอบิวันได้คุยกับร่างวิญญาณของไควกอนก่อนที่โอบิวันจะตายนั้น คือในภาคสี่ หลังจากฉากนี้ที่ลุครีบกลับบ้านไปเพื่อช่วยโอเว่นกับเบรู โอบิวันได้ขอความเห็นจากไควกอนเกี่ยวกับความกังวลของเขาต่อความปลอดภัยของลุคซึ่งไควกอนก็ช่วยให้โอบิวันสบายใจว่าเขาเห็นนิมิตว่าการเดินทางของลุคยังไม่จบแค่ตรงนี้ครับ โอบิวันทำอะไรต่อจากซีรีส์นี้ สำหรับข้อนี้นั้นผมมีคำตอบให้แค่ประมาณหนึ่งแล้วกันครับ เพราะเรื่องราวของซีรีส์ Obi-wan Kenobi นี้ห่างจากหนังภาคสี่ถึงเก้าปี แต่นอกจากที่เรารู้ว่าโอบิวันนั้นฝึกฝนกับวิญญาณของไควกอนจนสามารถสำเร็จวิชาเป็นวิญญาณฟอร์สได้แล้ว เราไม่ได้รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับชีวิตของโอบิวันในช่วงนี้ครับที่พอรู้ก็คือเขาได้ใช้ lightsaber และพลังฟอร์สต่อสู้กับมังกรเครสดราก้อนเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ได้มีโอกาสช่วยเหลือและซ่อมหุ่นดรอย และเคยพาเด็กหลงชาวทัสเคนกลับบ้าน ส่วนเหตุการณ์ที่น่าจะสำคัญที่สุดเท่าที่เรารู้ น่าจะเป็นการกลับมาต่อสู้กันอีกครั้งของโอบิวันและมอลบนดาวทาทูอิน ซึ่งจบลงด้วยความตายของมอลดังที่เราเห็นในซีรีส์ Rebels ครับ ทำไม Grand Inquisitor ถึงยังไม่ตาย Grand Inquisitor ที่ถูกเรวาแทงจนเหมือนจะเสียชีวิตในตอนที่สอง แต่กลับมาปรากฏตัวเหมือนไม่เป็นอะไรเลยในตอนที่ห้า คงไม่ได้ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ครับ เพราะแฟนๆรู้กันดีว่าเราต้องเห็น Grand Inquisitor ปรากฏตัวเป็นตัวร้ายในซีซั่นแรกของซีรีส์ Rebels ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต่อจากซีรีส์นี้ ซึ่งในตอนที่ Grand Inquisitor ปรากฏตัวอีกครั้งในตอนที่ห้านั้น เขาพูดเป็นนัยๆอธิบายว่าสาเหตุที่เขายังไม่ตายนั้น เพราะความแค้นช่วยดึงพลังฟอร์สด้านมืดมาคงชีวิตเขาไว้อยู่ แต่แท้จริงแล้วอาจมีคำอธิบายที่ดีกว่านั้นครับ ในหนังสือนิยาย Last Shot ได้มีการอธิบายถึงกายภาพของพาวอัน ซึ่งคือสปีชีส์ของ Grand Inquisitor ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสองกระเพาะอาหาร การที่ Grand Inquisitor ถูกแทงที่ท้องอาจทำให้เขาแค่เสียหนึ่งในกระเพาะไป ไม่สาหัสถึงตาย อีกสิ่งหนึ่งที่สนับสนุนคำตอบนี้คือบทสัมภาษณ์ที่นักแสดงรูเพิร์ต เฟรนด์ผู้แสดงเป็นแกรนด์อินควิซิเตอร์ที่เขาบอกว่าเขาถูกแทงแค่หนึ่งในกระเพาะของเขาเท่านั้น
Your character got stabbed
Yeah.
through the, cent- the stomach.
One of them.
One of the stomachs.
แต่แม้แกรนด์อินควิซิเตอร์จะรอดมาได้เพราะมีสองกระเพาะ แต่ในกรณีของเรวาที่รอดจากการถูกเวเดอร์แทงมาได้ถึงสองครั้งด้วยกัน น่าจะเป็นเพราะความแค้นดังที่แกรนด์อินควิซิเตอร์บอกครับ ทำไมข้อความของเลอาถึงโอบิวันในภาค สี่ ถึงพูดเหมือนไม่รู้จักกัน ในภาค สี่ เลอาส่งข้อความถึงโอบิวันผ่านหุ่น อาร์ ทู ดี ทู ซึ่งในข้อความนั้นใช้คำพูดที่ค่อนข้างสุภาพและเป็นทางการ และพูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับเธอ แค่ว่าโอบิวันเคยร่วมงานกับพ่อของเลอา ซึ่งแตกต่างจากการพูดคุยของทั้งสองในซีรีส์นี้ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมีคำตอบอยู่ในซีนท้ายๆของตอนสุดท้ายเลยครับ ก่อนที่โอบิวันกับเลอาจะจากกันเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งสองตกลงกันว่าเพื่อความปลอดภัย จะต้องไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองสนิทกัน และทั้งสองยังเรียกกันและกันว่าโอบิวันกับองค์หญิง แทนที่จะเป็นเบนกับเลอาเหมือนทั้งซีรีส์อีกด้วย เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมข้อความของเลอาถึงไม่มีการแสดงถึงความสนิทสนมกัน พูดถึงแค่ความสัมพันธ์ของโอบิวันกับพ่อของเธอแค่นั้น กับต้องอย่าลืมว่าเวลาระหว่างซีรีส์นี้กับภาค สี่ นั้นต่างกันถึง เก้า ปี อาจจะดูแปลกๆ ถ้าในภาค สี่ เลอาคุยกับนายพลที่เธอเคยรู้จักตอนเธออายุ สิบ ขวบ แต่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ด้วยคำพูดที่สนิทสนมครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตอนที่ลุคพบกับเลอาครั้งแรก เขาเรียกแทนโอบิวันว่าเบน ซึ่งเป็นชื่อที่เลอาไม่เคยใช้ในภาค สี่ แต่เลอาเหมือนจะรู้ว่าลุคพูดถึงใครในทันที
I'm here to rescue you. I've got your R two unit. I'm here with Ben Kenobi.
Ben Kenobi, where is he?
Come on.
แถมในภายหลังเธอยังตั้งชื่อลูกของเธอกับฮานว่าเบนอีกด้วยครับ ก่อนจะไปครึ่งหลังผมอยากขอให้ทุกคนกดไลค์และ Subscribe ช่อง Hyperspace Tales ไว้หน่อยนะครับ แล้วไปต่อกันเลยกับอีก สี่ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบครับ The Path กับกลุ่มกบฏเกี่ยวกันอย่างไร ในซีรีส์นี้ดูเหมือนจะมีการพูดเป็นในหลายครั้งว่า The Path นั้นเป็นกลุ่มที่จะเติบโตไปเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกลุ่มกบฏหรือ Rebel Alliance แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหมหรือในลักษณะใด ทีมของ The Path อาจดูไม่ใหญ่มาก แต่ผลงานต่อต้าน Empire ที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นที่หมายหัวของ Empire และเหล่า Inquisitors อยู่พอสมควร ที่น่าสนใจกว่าคือกลุ่มเจไดและผู้มีสัมผัสพลังที่ถูกช่วยเหลือโดย The Path เรายังไม่มีไอเดียว่าคนกลุ่มนี้คือใคร เหตุใดจึงเลือกที่จะทิ้ง lightsaber ไว้กับ The Path และกลุ่มผู้มีสัมผัสพลังเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเจไดโฮโลครอนของอีโนคอร์โดวา เจไดที่เก็บรายชื่อของเด็กผู้มีสัมผัสพลังเอาไว้หรือไม่ อย่างไรก็ดีโฮโลครอนนี้ถูกทำลายไปแล้วในเกม Jedi Fallen Order ครับ เกิดอะไรขึ้นกับควินแลนวอส หนึ่งในชื่อเจไดที่ The Path เคยให้ความช่วยเหลือคือควินแลนซึ่งน่าจะหมายถึงควินแลนวอส เจได Master ที่เคยเข้าสู่ด้านมืดและถูกฝึกฝนโดยดูกู ก่อนจะกลับสู่ด้านสว่างได้อีกครั้ง แต่นอกจากชื่อแล้วเรายังไม่รู้สถานะหรือข้อมูลอื่นๆของเขาอีกเลย สิ่งหนึ่งที่ควินแลนวอสถนัดคือการเป็นสายลับ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเราอาจได้เห็นเขาอีกครั้งในซีรีส์ Andor ที่จะฉายในเดือนสิงหานี้ ที่เป็นซีรีส์แนว Spy Thriller ครับ สุสานใน Fortress Inquisitorius คืออะไร อีกปริศนาที่ซีรีส์นี้วางไว้แต่ไม่ได้ให้คำตอบ คือสุสานเจไดและผู้มีสัมผัสพลังใน Fortress Inquisitorius ที่โอบิวันพบในตอนที่ สี่ เราเดากันว่าหนึ่งในศพที่ถูกแช่ไว้นั้นคือ Jedi Master เทราซินูเบแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาตายได้อย่างไร ผมเดาว่าศพเหล่านี้คือผู้ที่ถูก Inquisitor ทรมานจนตาย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่า Empire เก็บศพเหล่านี้ไว้เพื่ออะไรครับ ทำไมเวเดอร์ถึงบอกกับลุคว่าโอบิวันเคยคิดจะนำเขากลับสู่ด้านสว่างได้ ในภาค หก ตอนที่ลุคมอบตัวกับเวเดอร์บนดาวเอนดอร์เพื่อดึงอนาคินกลับสู่ด้านสว่าง เวเดอร์บอกกับลุคว่าโอบิวันเคยคิดจะช่วยเขาเช่นเดียวกัน
Come with me.
Obi-Wan once thought as you do.
แต่ทั้งในซีรีส์นี้และใน Revenge of the Sith เราไม่เคยเห็นโอบิวันพูดชักจูงอนาคินให้กลับมาเลย เขาพูดแค่เพียงว่าเขาจะต้องทำสิ่งที่เขาต้องทำ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราคงไม่ได้คำตอบ และทาง Lucasfilm อาจจะปล่อยให้กำกวมแบบนี้ต่อไปครับ และนั่นคือ แปด คำถามและ สี่ คำตอบจากซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ครับ ผมตกเรื่องอะไรไปอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันต่อได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรในจักรวาล Star Wars นั้น ฝากติดตามช่อง Hyperspace Tales ก่อนแล้วกันครับ May the Force be with you.